5 โรคร้ายที่เกิดขึ้นกับแมว ถ้าพูดถึงร่างกายไม่ว่าจะเป็นร่างกายมนุษย์หรือว่าร่างกายสัตว์เลี้ยงของเรา ก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว เพราะร่างกายเป็นแหล่งรวมเก็บสะสมของเชื้อโรค วันนี้ Cat Story จะพาไปรู้จักโรคร้ายที่มักจะเกิดขึ้นกับน้องแมว โรคแรกเลยก็คือ โรคหัดแมว หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพาโวไวรัส โรคนี้ร้ายแรงมากในแมว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารของแมว และยังพบในสัตว์ตระกูลอื่นๆอีกด้วย เช่น ฟอเร็ก ตัวมิ่ง สิงโต เสือ แมวป่า โดยอัตราการตายของโรคนี้ค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะกลุ่มแมวที่ไม่เคยได้รับวัคซีนเลย แมวอายุน้อย และแมวที่ร่างกายอ่อนแอค่ะ ลักษณะอาการของโรคหัดแมว แมวจะมีอาการซึมลงอย่างเห็นได้ชัด เบื่ออาหารอาเจียน มีไข้ อาจมีอาการหวัดแทรกซ้อน ท้องเสีย หากท้องเสียรุนแรงจะทำให้เกิดอาการขาดน้ำและช็อกได้ โดยแมวจะมีลำไส้หนาขึ้น ในท้องมีแก๊สเยอะขึ้น และอาจตายได้อย่างรวดเร็วเลย โรคนี้ติดต่อได้จากแมวไปสัมผัสกับแมวที่มีสารคัดหลั่งของแมวที่ป่วย ที่สำคัญยังติดผ่านคนได้ด้วย โดยมีคนเป็นพาหนะในการนำเชื้อโรคมาสู่แมว โรคที่ 2 คือโรคหวัดแมว เกิดจากไวรัส Feline Viral Rhinotracheitis หรือ FVRC เป็นไวรัสที่เกิดเฉพาะในแมวเท่านั้น เป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจ อัตราการตายของแมวที่เป็นโรคหวัดแมวไม่สูงมากนัก แต่อันตรายต่อลูกแมวแล้วก็แมวที่ไม่แข็งแรง จะมีอาการเยื่อบุตาอักเสบ จมูกและหลอดลมอักเสบ ร่วมกับอาการเสื่อมซึม หายใจลำบาก มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก และเบื่ออาหาร หากอาการเริ่มรุนแรง เชื้อจะลามลงสู่ปอดได้ และเยื่อหุ้มปอดอักเสบ และตายในที่สุด อันนี้ก็จะเป็นคล้ายกับโรคหวัดในคนเลยนะคะ โรคหวัดแมวพบในแมวที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน โดยอัตราการเกิดโรคนี้สูงถึง 100% การป้องกันก็คือ พาแมวของคุณไปฉีดวัคซีนประจำปี หลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันกับแมวที่เป็นโรคอยู่นะคะ มาถึงโรคที่ 3 โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวในแมว หรือโรคลิวคีเมีย เป็นอีกโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยในแมว ลักษณะอาการโดยทั่วไป ภูมิต้านทานจะต่ำ ซึ่งจะทำให้ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้ง่ายมาก ร่วมกับภาวะโลหิตจาง ส่วนอีกกลุ่มจะพบก้อนเนื้อในแมว และต่อมน้ำเหลืองโต อาจพบภาวะดีซ่านซึ่งผิดปกติในกระแสเลือด และอาจลามไปถึงตับและไต การติดเชื้อของไวรัสนี้ติดต่อได้จากการสัมผัสน้ำลาย น้ำตา ปัสสาวะ อุจจาระของสัตว์ที่ป่วย โดยแมวที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้คือแมวจร หรือแมวที่เจ้าของเลี้ยงแบบปล่อย ส่วนมากพบในตัวผู้มากกว่าตัวเมีย การป้องกันก็คือแยกแมวป่วยไม่ให้ไปปะปนกับแมวดี และควรพาแมวไปฉีดวัคซีนป้องกันด้วยค่ะ โรคที่ 4 โรคเยื่อบุในช่องท้องอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสกลุ่มโคโรนาไวรัส เชื้อตัวนี้จะคล้ายกับเชื้อที่ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบ แต่ว่ารุนแรงกว่า เชื้อตัวนี้สามารถกลายพันธุ์ได้ ลักษณะอาการที่สังเกตได้ แมวจะมีอาการซึมเบื่ออาหาร น้ำหนักลดลง โดยไม่ทราบสาเหตุ แมวป่วยจะผอมลง แต่ทรวงอกกับช่องท้องนั้นจะใหญ่ขึ้น และหากเชื้อลามเข้าไปในเนื้อเยื่อประสาท ทำให้แมวมีอาการเกี่ยวกับระบบประสาทได้ เช่น สูญเสียการควบคุมการขับถ่าย สูญเสียการควบคุมการทรงตัว แมวที่เสี่ยงมักจะเป็นแมวที่อ่อนแอ แมวเด็ก แมวแก่ นอกจากนี้อาจมีอาการแทรกซ้อนในแมวที่ภูมิคุ้มกันต่ำได้นะคะ โรคที่ 5 คือโรคเอดส์แมว เกิดจากไวรัส FIV อาการคล้ายกับโรคเอดส์ในคนเลย คือมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกัน ระยะแรกแมวที่ป่วยจะไม่แสดงอาการอะไรเลย ถ้ามีเชื้ออยู่ในร่างกายก็สามารถแพร่ไปสู่แมวดีได้ อาการที่สังเกตได้ให้สังเกตจากการทำงานของปัสสาวะ ระบบทางเดินหายใจ ช่องปากและเหงือก ต่อมน้ำเหลืองโต ป่วยง่าย เนื่องจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง ส่วนมากแมวจะป่วยเรื้อรังและตายได้จากการป่วยไม่นาน การติดต่อแมวดีจะได้รับเชื้อจากแมวป่วยผ่านน้ำลาย เลือด รวมถึงการติดต่อจากแม่แมวสู่ลูกแมวได้เหมือนกัน โรคนี้พบในแมวตัวผู้ที่ชอบหนีเที่ยวนอกบ้าน หรือชอบไปมีเรื่องต่อสู้กับแมวอื่น ในเพศเมียจะมีการติดโรคเอดส์แมวในช่วงการติดสัดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์สนุก .com ด้วยนะคะ หากใครที่สนใจเรื่องแมวแมวแบบนี้หรือว่าโรคต่างๆในแมว ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือแมวใครที่เคยเป็นแล้วหายด้วยวิธีอะไรบ้าง ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะ เพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ Cat Story ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ